สวัสดีครับ FC อุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ FC ดิเรก Channel ด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยเรื่องอาณาจักรสาวน้อย นะ ที่โดนพายุถล่มมานะครับ พายุฤดูร้อนนะโอ้โห โดนไปหลายหลังครับนะ ได้ข่าวว่าคืนนั้นโดนไป 70-80 หลังอะของชาวบ้านด้วยนะครับ ของบอสโจด้วย บอสโจก็โดนหนักนะ เป็นล้านอะของบอสโจอะนะ โอ้โหแรงมากเลย นะ ของคนอื่นชาวบ้านก็สังกะสีปลิวเลยครับ เป็นกิโลกิโลนะสังกะสีมันเปิดไปนะครับ ปลิวไปตกเป็นกิโลกิโลเลยนะครับ โอ้โหเยอะจัดเลยคืนนั้นแรงมากเลย หวาดเสียวนะครับพายุเนี่ยโอ้โห ก็ต้องเป็นกำลังใจให้บอสโจกับซ้อนนุชด้วยนะครับ ก็สู้ๆต่อไปนะ สู้ๆต่อไป โอ้โหถ้าเราเห็น มันคงจะหวาดเสียวน่าดูนะครับของชาวบ้านนะที่มันปลิวไปนะ เป็นกิโลกิโลเลยนะครับหลังคานะปลิวไปหลังคาสังกะสีนะของเขาปลิวไปนะไปตกในทุ่งนานะ โอ้โหน่าหวาดเสียวนะ แสดงว่าแรงมากเลยคืนนั้นน่ะ โดนกันระนาวเลยนะ ก็ยังดีนะอบต.ผู้ใหญ่กำนันอะไรเขาก็ไปดูแลดีนะไวนะ เขาก็ไปสำรวจว่าบ้านไหนเสียหายมากน้อยแค่ไหนนะ เขาก็ไปเป็นกำลังใจให้นะเขาก็ไปสำรวจดู ว่าบ้านไหนเสียหายมากน้อยอะไรแค่ไหนก็ทางรัฐบาลก็จะช่วยเหลือได้ยังไงมั่ง นะมากน้อยอะไรก็ว่ากันไป แต่นี้ก็มาพูดถึง อาณาจักรสาวน้อย โดนไปหลายเลยครับบอสโจงวดนี้นะ นี่ยังดีนะวันนั้นผมดูคลิปของวงหมอลำอ่ะ ตั้งเวทีเสร็จแล้วนะครับลมมันพัดโอ้โหพังหมดเลยไม่เหลืออะไรเลย นะเหล็กเลิกด้วยโอ้โหพังหมดอ่ะพูดง่ายๆ โอ้โหก็น่าเห็นใจเหมือนกันนะ พายุมันมามันไม่ได้บอกเราล่วงหน้านะ วงหมอลำคณะนั้นอ่ะเขาตั้งเสร็จสับเรียบร้อยนะ ลมเข้ากลางเวทีเลยพูดได้ง่าย เหมือนจะหงายท้องเลยเงี้ยมันยกแผงไปเลย นะ โอ้โหเหล็กเหล็กนี่ คดงอหลุดล่วงอะไรกันดีไม่มีใครเป็นอะไร ไม่มีใครเป็นอะไร ช่วงนี้ก็ต้องระวังนะครับพายุมันมานะดู กันนะฝนฟ้าก็อย่าตกอ่ะวันนี้ก็ตกมาหน่อยอ่ะนะฝนน่ะ นะ โอ้โหร้อนเต็มที นะบทมานี่โอ้โหมันหอบอารมณ์มาด้วยไม่มีแต่ฝนนะสินะ บอสโจนี่ก็เพิ่งเคยเห็นนะ ก็ของตัวเองที่โดนพายุแบบนี้นะโอ้ ก็ดีอุงอิงกับ แม่อุงอิงนะ ก็ ไลน์ไปให้ส่งกำลังใจให้บอสโจนะ ก็ FC ทุกคนเขาก็เป็นกำลังใจนะครับ บอสโจซ้อนนุชนะ ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้นะ ก็สู้ๆนะ ที่ไหนมันพังไปแล้วอะไรแล้วเราก็ ทิ้งไปเอาใหม่เริ่มต้นใหม่ทำใหม่นะไอ้ที่ไหนมันพอซ่อมได้เราก็ซ่อมนะ หลังคานะเห็นนะโอ้โหหวาดเสียว นะ เราก็เอาออกซะ ทำใหม่นะ สู้ต่อไป เรายังมีแรงอยู่นะ เพราะมันทิ้งงานไม่ได้อะงานก็ต้องแสดงไปนะทางนี้ก็ต้องให้ซ้อนุชเขาดูแลนะทางบ้านเนี่ย นะหาช่างมาดูแล นะมาทำมาซ่อมมาอะไร นะ อาณาจักรสาวน้อยนี่ก็ ดีนะโดมมันใหญ่ไม่ปิวนะไม่เป็นอะไรนะ แล้วก็ ที่พักแดนเซอร์นะนั่นก็นิดหน่อยไม่เป็นอะไร รถลาก็ไม่โดดอ่ะ ของบอสโจอ่ะ รถลาก็ไม่โดด รอดไปรอดไป นะ ก็โดนเป็นบางส่วนนะก็หลายตังค์นะหลายตังค์ ก็คงหลักล้านนั่นแหละนะ ก็คร่าวๆดูนะ คงหลักล้านนั่นแหละ โอ้โหมันมาแรงไม่ใช่ย่อยๆนะมันมาทีไงลมนะ ลมมันพามันหอบไปเลยของชาวบ้านนะหอบไปเลยหลังคาน่ะ ปิวเลยสังกะสีปิวไปตกกลางทุ่งนาเลยของบอสโจก็ไป ตกกลางทุ่งนาเหมือนกันนั่นน่ะ กองเอาเยาะอยู่นั่นน่ะฮะ ทำไงได้ล่ะใครจะไปรู้ล่ะใช่ไหมครับ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดพายุนะ เมื่อมันเกิดมาแล้วเป็นไปแล้ว เราก็ค่อยๆมาทำใหม่ปรับปรุงอ่ะนะ อันที่ไหนพอซ่อมได้เราก็ซ่อม อันที่ไหน ซ่อมไม่ได้เราก็ ก่อร่างสร้างมาใหม่นะ สร้างใหม่ ทุกคน FC ทุกคนเขาก็เป็นกำลังใจให้นะเป็นกำลังใจให้เขาเห็นแล้วแต่เขาไม่ได้เห็นตอนมันปลิวนะโอ้ เขาเห็นตอนที่ว่าพายุมันซาแล้วเลิกแล้วนะ โอ้ เขาก็เห็นสภาพแล้วโอ้ก็โดนไปหลายตังค์นะ คืนนั้นโดนกันเยอะก็ว่าโดนกันเยอะของชาวเมืองชาวบ้านก็โดนกันไป นะ โดนกันไปเยอะ ทำไงได้มันมาแล้วมันก็ไปแล้วนะ พายุนี่เราแก้ไม่ได้พูดง่ายๆนะเราแก้ไม่ได้ ก็ขนาดหมอลำเขาตั้งเวทีเสร็จแล้วแล้วเหมือนหงายท้องเลยนะมันเข้ากลางเวทีเลย ปลิวหมดเลยนะเห็นแล้วก็โอ้น่าเห็นใจนะ น่าเห็นใจ เวทีนี่พอจะสร้างมาได้นี่โอ้โหหลายตังค์นะครับเวทีเนี่ย เวทีเขาใหญ่นะเขาก็ปลิวไปเหมือนกันเห็นแล้วก็โอ้เห็นใจ นะ ดีนะของบอสโจนี่โดมไม่โดนนะ อย่างว่าเลยมันยังแข็งแรงนะ เขาก็ ทำใหม่นะอันไหนมันเสียแล้วก็ทำใหม่นะครับ เป็นกำลังใจครับบอสโจซอนุชนะ ผมเป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้ก็ไว้แค่นี้เรามาคุยกันเรื่องโดม มาคุยกันเรื่อง พายุที่ปลิวหลังคาของบอสโจไปนะครับหมดไปหลายตังค์งวดนี้ ปลิวออกไปกลางทุ่งนาเลยโอ้โหมันแรงจัดอะทำไงได้ล่ะ นะโอเคครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับ